ฐานพี่เป็นฐานเกี่ยวกับความสามัคคีและการยอมรับความแตกต่าง มีใครรู้จักความสามัคคีบ้าง ยกมือแล้วตอบด้วย ผู้ชายรู้จักไหมความสามัคคีคืออะไร ช่วยเหลือถูกต้อง มีอะไรอีก เราอยู่ในกลุ่มเพื่อน เราอยากทำงานให้สำเร็จเราต้องอะไร ฟังเพื่อนได้ มันคือความสามัคคีอย่างหนึ่ง และการยอมรับความแตกต่าง มีใครอธิบายได้บ้าง การยอมรับความแตกต่าง ฮัลโหล เฮ้ย ฉันอยู่นี่ มีใครรู้จักการยอมรับความแตกต่างบ้าง เมื่อเช้าพี่ก็อธิบายไปแล้ว ประเทศไทยมีกี่ศาสนา มีศาสนาอะไรบ้าง
พุทธคริสต์ อิสลาม
ซิกได้ อิสลามแล้วอะไรอีกอันนึง โอเค เอาใหม่แล้วพูดตามพี่ พุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู และซิก โอเค เมื่อกี้ power เลยนะ โอเค โอเค ฐานพี่เป็นฐานเกี่ยวกับความสามัคคีและการยอมรับความแตกต่างโดยพี่จะมีอุปกรณ์ มา แหวกวงหน่อยลูก โทษนะ อย่าเพิ่งจับนะ ใครจับปรับแพ้ ห้ามให้เลโก้โดนตัว ใจเย็นๆได้ป่ะ อย่าทะเลาะกันดิ อย่าเพิ่งจับ ใครจับปรับแพ้ ใครจับปรับแพ้ โอเค พี่จะให้เวลาทั้งสองกลุ่ม 15 นาที พอหมด 15 นาทีจะต้องเอาเลโก้ทั้งหมดที่มีต่อรวมกันเป็นผลงาน 1 ชิ้น โอเคไหม
ได้ครับ
ปรึกษากันก่อนนะ พร้อม เริ่ม
ไดโนเสาร์
อะไรนะ
ข้าวค่ะ
ปราสาทเหรอ
พี่อย่าพูดดัง
โอเค พี่จะไม่บอกผู้ชายว่าผู้หญิงจะตอบเป็นรูปปราสาท <laughs> ผู้ชายตอบเป็นรูปอะไรคุยกันยัง
ไม่คุยครับทำเลยครับ
ไม่ดีสิ เราต้องทำงานเป็นกลุ่มต้องปรึกษากันก่อน เพราะเรามีเลโก้ขนาดนี้เรายังไม่รู้เลยจะตอบเป็นรูปอะไรไม่ได้ อ่ะ ดี อ้าว
ต่อยังไงผมยังไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น ค่อยๆคิด
หออะไรก็ได้ครับ
สงสัยผู้หญิงชนะแน่เลยเนี่ย ผู้ชายยังไม่รู้ต่ออะไรเลย นี่แม้ฐานนี้มีเพลงให้ฟังด้วย มีลิซ่าให้ฟังด้วย เอ้ยอย่าลืมนะพอต่อเสร็จพอเสร็จ15 นาทีต้องรวมกันเป็นชิ้นเดียวนะไม่ใช่หลายชิ้นแยกกันนะ เธอได้ยินฉันพูดไหมเนี่ย พอเสร็จ15 นาทีต้องรวมกันเป็นชิ้นเดียวนะไม่ใช่แยกชิ้นนะ สรุปตอบเป็นรูปอะไร
เขาไม่บอกแล้วผม
ไม่รู้
บริษัทอะไรไม่รู้
เอ้า เดี๋ยวดูปรึกษาของผู้หญิงผู้หญิงตอบเป็นรูปอะไรลูกสรุป
ปราสาทค่ะ
ปราสาท
แต่ไม่รู้ว่าปราสาท
อ๋อเห็นไหมเขายังมีคำตอบให้เลย เอาไปเซ็นเลยกลุ่มหนูชื่อกลุ่มว่าอะไร มีชื่อกลุ่มให้คิดกันมาก่อนไหม
กลุ่มซากปรักหักพังครับ
ได้พี่ซื้ออ่ะโอเคผลงานชิ้นนี้ว่าอะไรคะอ่ะนั่งค่ะนั่งค่ะฟังเพื่อนค่ะให้เกียรติเพื่อนเนาะอ่ะ
ซากปรักหักพัง
เดี๋ยวผมพูดเองผมรู้
เอ้า
พูดเลยไม่ต้องสนพักผ่อน
เนี่ยครับ มันคือ ซากปรักผักพังที่ทางคุณที่ชื่อกายอ้างว่าเป็นร้านรถแต่จริงมันเป็นซากปรักผักพังเน่าๆหนึ่งครับ
เฮ้ยเราอย่าดูถูกเราอย่าดูถูกความสามารถตัวเอง
เอา เองก่อนเลย
เอาไปเลย
อ่ะถ้าพี่ถามเกี่ยวกับความสามัคคีและการยอมรับความแตกต่างในกลุ่มหนูมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลงานชิ้นนี้บ้างลูก นี่เมื่อกี้ให้เวลาไปคิดตั้งนาน
สามัคคีครับ
สามัคคีสามัคคียังไง
ช่วยเหลือกันทำครับ
ช่วยเหลือกันทำแล้วเรื่องของความแตกต่างล่ะลูก
มัน เด่นเลยครับ
มันเด่นเมื่อกี้เนี่ยพี่เห็นนะตอนที่หนูกำลังก่อสร้างกันอยู่อ่ะพี่เห็นบางคนเอาไปต่อเป็นรูปรถบางคนเอาไปต่อเป็นรูปตึกโน่นนี่แต่สุดท้ายมันก็มารวมกันนั่นแสดงว่าพวกหนูยอมรับเลย
ความแตกต่าง
ยอมรับความแตกต่างทาง
สมอง
ความคิดไอ้คนพูดได้ก็ไม่พูด ซึ่งผู้หญิงเขามีไหมหนูว่าผู้หญิงเขามีไหมกลุ่มผู้หญิงมีไหม
มีครับ
แล้วเขามีความสามัคคีไหม
ไม่
มีครับ
มีแต่ว่าอาจจะน้อยกว่าเราหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ่ะแล้วหนูคิดว่ากลุ่มผู้หญิงมีอะไรที่กลุ่มกลุ่มหนูมีอะไรที่กลุ่มผู้หญิงไม่มีทำให้หนูชนะ
พื้น
คือครับ
ใช่ครับเรามีพื้นครับ
เออกลุ่มเรามี
ต่อไม่เสร็จด้วยครับ
ตอบไม่เสร็จเพราะว่าอะไร
ชาบ
ช้า
มีคน
เพราะเขาไม่สามัคคีกันหรือเปล่า
เขา
ใช่ครับ
แต่พี่ว่าเขาสามัคคีกันนะเขาช่วยกันต่อนะเขาแค่ไม่ทำพื้นมันเลยยกไม่ได้
ตอบ เขาไม่ยอมพูดก่อนไม่ยอมหัวก่อน
เธอก็ขำไม่รู้ตัวเลยว่าแพ้อยู่เนี่ยเธอขำดังมากเอาโอเคปรบมือให้ทีมผู้ชายหน่อย
เอ
เก่งมาก เอามาเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังอ่ะนั่งเลยลูกนั่งเลยเดี๋ยวเราแยกฐานกันแล้ว ขอบคุณครับ จากเมื่อกี้เนี้ยเท่าที่พี่เห็นน่ะทั้งสองกลุ่มช่วยกันดีมากเลยนะถึงกลุ่มผู้ชายเขาจะแยกกันต่อแต่สุดท้ายเขาเอามารวมกันแล้วเขาก็สำเร็จกลุ่มผู้หญิงกันจริงๆก็ช่วยกันนะแข่งขันเลยแต่แค่ลืมไปว่าเราต้องทำพื้นเพราะว่าไม่งั้นมันจะยกไม่ได้
แล้วทำไมมันมีเสาขึ้นมา
จริงไหม อันนี้เขาอาจจะไม่ได้คุยกันมาก่อน นึกออกป่ะแล้วจริงๆแล้วกลุ่มผู้หญิงมีการวางแผนที่ดีมากเลยนะเพราะการทำงานกลุ่มความสามัคคีกันมันต้องมีการวางแผนช่วยกันทำนึกออกป่ะ อ่ะกลุ่มผู้หญิงปรบมือให้จังหน่อย กลุ่มผู้ชายปรบมือให้ผู้หญิงด้วยลูกให้เกียรติเขาด้วยลูกเราเป็นผู้ชาย กลุ่มผู้หญิงคิดว่าเราขาดอะไรที่ทำให้เราแพ้ผู้ชายลูก
พื้นค่ะ
ห้ามตอบว่าพื้น
หลังคาบ้าน
มันไม่ใช่ภาษา เราคือดีด้วยแหละที่เขาคนไหน
อ่ะเราขาดอะไรพี่เราฟังอยู่
ที่ยก
ขาดใจแล้วเนี่ยตอนนี้รอจนจะขาดใจแล้วเนี่ย
ที่พี่
อะไรอ่ะ
ขาดที่ยกก็บอกไปสิ ขาประตูขา
ฟังอยู่ไหมเนี่ย
ตอบลูก หนูเป็นคนตอบได้ไหมลูก
มันดูฉลาดสุดแล้ว
<laughs> เองดูฉลาดสุดแล้ว กลุ่มเราขาดอะไรที่ทำให้เราแพ้กลุ่มผู้ชายลูก
ค่ะ
พื้นความคิด
ความเร็วเหรอความเร็ว
การยอมรับความคิดที่แตกต่างกันแล้วมีอะไรอีก ความเร็วอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเลโก้ของเขาเยอะกว่าของเราหรือเปล่า
เขาขอเพิ่มมือครับ
เพราะเขาขอเพิ่มเองแสดงว่าเขาไม่ได้ฟังโจทย์อย่างตั้งใจใช่ไหม เพราะจำได้ไหมตอนแรกพี่บอกว่าพอเสร็จหมดเวลาแล้วอ่ะทุกตัวต้องรวมกันเป็นตัวเดียวเป็นผลงานชิ้นเดียวห้ามมีตัวไหนหลงเหลือการที่เราขอเพิ่มแสดงว่าเราสร้างภาระให้ตัวเองจริงไหม นั่นไงอ่ะปรบมือให้ผู้ชายหน่อยผู้ชายตอบได้เคลียร์มาก
ความสามัคคีแล้วก็ความที่ว่าได้ช่วยเหลือกันค่ะ แล้วก็การแตกต่างค่ะ แล้วก็ยอมรับเรื่องว่าแตกต่างกันยังไงค่ะก็จะช่วยเหลือเพื่อนให้มากขึ้น แล้วก็ยอมรับว่าเพื่อนเขาแตกต่างแค่ไหน แล้วก็เข้าหาเพื่อนให้มากขึ้นค่ะ ก็อยากบอกว่าหนูสนุกมากๆค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณมากๆที่มาที่นี่และหนูมีความสุขมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ